สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คนเกษตรมือใหม่ครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาสักประมาณสักทุ่มกว่านะครับ ประมาณทุ่มหนึ่ง วันนี้ออกมาชมสวนซะหน่อยครับ มาดู ศัตรูพืชตัวฉกาจอีกตัวหนึ่งนะครับ ดูทุเรียนนะครับ ศัตรูพืชของเรานะครับ วันนี้นะครับ มันจะมี ไหมแมงกีนูนนะครับ ชอบมากัด ใบนะครับ มากัด ใบทุเรียนนะครับ ขึ้นไปดูหน่อย ดูอ้าวนั่นเห็นไหมครับ เจอแล้วครับท่านผู้ชม เจอแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเจอไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ตัวร้ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะต้องจับเขาออกก่อนนะครับ นี่ครับ ไม่ไป นี่ครับท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ตัวแมลง แมงกีนูนครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวเล็กๆนะครับ เนี่ย นี่ครับ ตัวดำๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ย ชอบมาทำลายนะครับ กัดใบ กัดกินใบทุเรียนตอนกลางคืน ตัวเล็กมาก ตัวดำๆ แล้วก็ มันจะมีอีกตัวนะครับ ตัวมนๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ กลางคืนทุเรียนจะนอนนะครับ ก็ ถ้าภาษา ที่เราพูดง่ายๆก็ บอกว่าเขานอนนะครับ ใบเขาจะ ลงนะครับ จะค่อยๆอ่อนลง แต่ถ้าเป็นกลางวันก็ เขาจะเป็นการสังเคราะห์แสงนะครับ สังเคราะห์แสงที่ว่าเขาจะชันขึ้นนะครับ แต่กลางคืนเราจะบอกว่าเขานอน เพราะว่ามันไม่มีแสงนะครับเอาง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ดูต้นนี้ก่อน มีอีกไหม ต้นนี้ แต่ก็ ถ้าเป็นช่วงฝนนะครับ ฝนพรำๆเนี่ย ฝนปรอยๆเนี่ยครับ เขาจะไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้ก็เจอแล้วหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ทุเรียน มาชมสวนตอนค่ำๆนะครับ ดูแมลงนะครับดูแมลงให้เขานะครับ หลังจากที่ กินข้าวปลาอาหารเสร็จ อ้าวนี่ครับท่านผู้ชมอีกตัวหนึ่งเจอแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ย ตัวดำๆนะครับตัวดำๆเนี่ย เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู ใช้ไฟตัวว่าไม่มีคนจับโคมให้ เนี่ยครับ เนี่ยตัวดำๆครับเนี่ย เดี๋ยวผมจับนะครับ อึ๊บ นี่เลยครับ นี่เลยครับตัวดำๆนี่ครับ ตัวทำลายนะครับ เขาก็ คงจะไม่รู้เรื่องอะไรนะครับเขาคงคิดว่าเป็นอาหารนะครับท่านผู้ชม อาหารที่อร่อยของเขานะครับ เขาก็เลยมา พิสูจน์นะครับท่านผู้ชม เราก็ ใบทุเรียนเราเนาะเราก็อยากจะให้ เขาสวยๆนั่นแหละแต่ว่า ไม่รู้ทำไงนะครับ ก็ดูๆไปครับท่านผู้ชม เป็นอย่างนี้แล้วครับ ชาวสวน ความลำบากก็มีบ้างนะครับ ตอนเย็นก็ไม่ได้ หลับได้นอนกันง่ายๆก็ต้องมาหาเลาะ หาดู <laughs> แมลงให้กับต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ไม่ว่าแต่ทุเรียนเลยครับ ต้นอะไรเขาก็กัดนะครับต้นที่เราปลูกนะครับต้นที่เราแพงๆเขาก็ชอบนะครับแมลงเนี่ย อันนี้มีไหม ดูก่อนนะครับ โอ้ย ต้นนี้ก็ยังชั่วครับท่านผู้ชม ต้นนี้ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นมีเลย โดนฝนนะครับ โดนฝนใบอ่อนละทวยเลย <laughs> อ๋อ มีลมด้วยนิดนึง อ้าว อันนั้นก็ใบเหลืองใบแก่นะครับยังไม่หล่น มีไหม โชคดีครับ ถือว่าโชคดีครับท่านผู้ชมตัวนี้ไม่มี ผ่าน แต่มีรอย คงจะกินไปวันไหนไม่รู้ตอนดึกๆเขาจะมาชอบมากัดไปกินแทะ ก็มีบ้างครับก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ดูต้นต่อไปครับ <sighs> ตัวนี้เป็นไง ไอ้หนู มีไหม ใบยอดนะดูครับยอดทะลุ ทะลวง กินนะครับ กัด ต้นนี้ไม่มี กัดกินใบจน มีไหม ต้นนี้ไม่มีนะครับไม่มีไม่เห็น อ่ะ ดู ต่อไปนะครับ ชาวสวนไม่ต้องกลัวครับ ไม่ว่าจะ ตอนกลางวันหรือตอนค่ำเราก็ต้องลุยนะครับ เพื่อต้นไม้ของเราจะได้ ต้นนี้ตัดยอด ดูใบเขาแต่ว่ามัน อ้าวไม่มีนะครับท่านผู้ชม หาแมลงครับหาแมลง แมงกินูน ไม่มี ต้นนี้เป็นไง ต้นนี้ใบเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวต้องตัดแกงกิ่งออกนะครับต้องตัดออกมั่งเพราะว่าใบเขาเยอะไป เดี๋ยวเขาจะไม่ยืดเดี๋ยวเขาจะไม่ ถ้าตัดก็คงจะโตนะครับเพราะว่า เนี่ย ใบ อ้าว เจอจนได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับเจอแล้วครับ เอาออกสักหน่อยนะครับ เผลอไม่ได้ พูดไม่ได้จบเลยว่าไม่มีก็มีแล้ว อ้าว เริ่มมา <laughs> โอ้มาไงลูกพี่ เนี่ยครับท่านผู้ชม ดำ อ้าว เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติ
ใช่แม่งมันจับ
สารแมลงเราก็ไล่แล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมไป ไม่รู้เป็นยังไง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาจับแมลงครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้มาเลาะทุ่ง ชมสวนทุเรียนตอน ค่ำๆดูแมลง ไฟก็อ่อนแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับกับการจับแมลง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ต้องไปพักผ่อนก่อนนะครับ สวัสดีครับผม